ดูจ้าสบายดีไหมลูกสบายดีสวัสดีพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับเด็กๆสองคนทาวพี่เจพันมีหมูพนลินในการจำเน่าลเลยเนาะลินในการโดนเติมเลยพี่น้องเลยได้เลยสามสิบนาที พันมิตรมักกอดแซวกี้ลายแซวกี้กระโปงพุ่มหอยกอดเด้พี่น้องเลยลุกขึ้นลุกลาลุกพุ่นส่วนไลเพิ่นมีแต่ห่วงแม่แล้วค่ะพี่เจสค่อยกอดแซวกี้เพิ่นก็เงาะเพิ่นก็นอนคว่ำไปซะแหละเพิ่นนอนเงาะได้หนะพี่น้องเลยเพิ่นย่านอันแม่แพงแซวกี้ลายกลัวพิ่นเงาะเพิ่นก็ไปนอนหันมาไป้ดูไว้มาไว้หยิบไก่ดุกี้ ไก่ชาวเพนขึ้นไปตลาดหลักสามเนาะก็เลยผ่าลานไว้อยู่ไหนลูกลูกลูกกระเบื้องที่มันแตกสักจอยะุ่อยก็เลยอันงัดขึ้นแล้วก็ปูคือเก่าวกไว้ให้ลูกเหยียบลินกระดิงไปรกระดิงมาพี่น้อง จะเอ๊ะจะเอ๊ะโอ้โหมาเปรี่จิไี่เจ้บ้างเขาไปรี่ในเฮือนผู้ไปมมันดื้อฮะพ่อหมูเลยดื้อฮะรี่รี่รี่ประตูฮะ นีออออนจ่จะเอ็นไว้เข้าไปรีมันเอ่อแม่กี้เอกมันจะจะเอไปส่องไว้ไปส่องไว้พี่เจไปแล้วไปส่องจะเอ็นไว้ chào ơn